คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับพาไปสรุปผลงานคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษ คู่ระหว่าง โซลิฮักมอนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยอซิตี้ ผลปรากฏว่าคู่นี้ครึ่งเวลาแรกจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ย้ำครึ่งหลังทันทีที่ราคา หนึ่งจุดห้า หรือว่าลูกครึ่งนะครับน้ำล้นๆนะครับก็ ปรากฏว่าครึ่งหลังนะครับยิงสองประตูนะครับยิงนาทีที่ห้าสิบแปดและหกสิบหก ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราไปได้นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละสิบห้าบาทนะครับท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ดห้าคู่ต่อวันเพียงสิบห้าบาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับลงแข่งขันเวลาตีสองตรงนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาแซกอักมานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิลวิเซนเต้นะครับ เรามาดูผลงานตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมนะครับก็อาแซกอักมานะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสองเกมชนะทั้งสองนะครับได้ห้าเสียสองมีหกแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสองนัดเช่นกันนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้หนึ่งเสียหนึ่งนะครับมีสามแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง สถิติคู่นี้ไม่เคยพบกันนะครับเรามาดูสถิติสิบครั้ง ล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านนะครับก็ชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สอง ส่วนสถิติสิบครั้งหลังสุดนะครับของทีมเยือนก็ชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับ ก็เรามาดูราคาแฮนดิแคปเลยนะครับวันนี้ แฮนดิแคปเปิดมาให้ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าครึ่งครบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปนะครับมีการขยับไหลให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือว่า สอง ลูกครึ่งควบ สาม นั่นเอง เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย ห้าจุดสองห้า นะครับ ปัจจุบันราคาพูนะครับ ได้มีการปรับขยับไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ เหลือ หนึ่งจุดสี่สี่ พูเสมอเต็มเวลานะครับ จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย สี่จุดสามศูนย์ พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่าย เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จากเรทราคานี้นะครับ ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดสี่สี่ ของบอลที่ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ก็การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายถึง สี่จุดสามสาม นะครับ ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้น วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอาแซกอักมานะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ